สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็ มาพบกับบทเรียนคอร์สอบรม SEO Search Engine Optimization ครับผม ทีนี้เรามาดู หัวข้อหลักสูตรฝึกอบรมนี้นะครับว่ามีหัวข้ออะไรกันบ้าง ก็หัวข้อแรกนะครับก็เราก็จะพูดถึงภาพรวมของ SEO นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ย มีความเข้าใจใน SEO และการทำงานของ Google นะครับ หัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ keyword คำค้นหาทำเงิน เราจะเลือก keyword แบบไหนอย่างไรนะครับ ให้ ได้ประสิทธิภาพสูงสุด และใช้เวลาทำที่น้อยที่สุด ก็จะเป็นหัวข้อนี้ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งเว็บไซต์และโครงสร้างของเว็บไซต์ ให้เกิดผลสูงสุดแก่เรื่องของ SEO 4. การวางกลยุทธ์เนื้อหา ก็คือเราจะวางเนื้อหายังไง เพราะว่า SEO เนี่ยส่วนหนึ่งองค์ประกอบสำคัญมันเป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์เนื้อหาด้วย เราก็จะมาทำความเข้าใจกันในบทนี้นะฮะ 5. เข้าใจการอ้างถึงด้วยลิงก์จริงๆที่ ภาษาชาวบ้านภาษา วิชาการเขาเรียก backlink นั่นแหละ แต่สำหรับผมผมอยากจะให้ทำความเข้าใจบทนี้ว่าจริงๆมันคือการอ้างถึงกล่าวถึง แล้วถึงเวลามันต้องแบบไหนยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันในบทที่ 5 6 นะครับ การลงธุรกิจ ท้องถิ่นเราคงจะเคยเห็นนะเวลา search อะไรไปแล้วมีแผนที่ขึ้นมาทำยังไงให้เราไปติดตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วตรงคอร์สนี้ก็จะมีบอก แล้วก็ 7 อันนี้เป็นอะไรที่ถูกถามมากันมากเลยข้อ 7 กับข้อ 8 ก็คือการทำ SEO ให้กับ Facebook Fanpage ในนี้ก็จะมีบอก นะ แล้วก็หัวข้อที่ 8 ก็คือการทำ SEO ให้กับวิดีโอ YouTube ครับนี่ก็คือ 8 หัวข้อที่เราจะเรียนกันในคอร์สอบรมนี้ ก็หัวข้อแรกเราก็จะมาพูดถึงเข้าใจ SEO กันก่อน คำถามนะครับ SEO Search Engine Optimization เนี่ยคืออะไร ก็คำตอบก็คือ SEO เนี่ยคือการปรับแต่งเว็บไซต์ด้วยปัจจัยต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพของ Search Engine อย่าง Google เพื่อให้ถูกจัดอันดับที่ดีขึ้น จริงๆ Search Engine เนี่ยมันไม่ใช่แค่ Google อย่างเดียวนะครับ มันอาจจะมี Bing มี Yahoo แต่ว่าอันนี้เราอ้างอิง Search Engine ที่ทั่วโลก ยอมนิยมใช้และก็นิยมใช้ในไทย 99% นะครับ เราจะไม่ไปเจาะเรื่องของ Bing เรื่องของ Yahoo กันในคอร์สนี้ โอเค ทีนี้มันมีคำถามครับแล้วเฮ้ยทำไมมันสำคัญยังไงกับธุรกิจทั้งที่สื่อการตลาดอื่นๆก็มี ทำไม นักการตลาดทั่วโลกถึงยังพูดว่าการโปรโมทเว็บไซต์การทำ SEO เนี่ยคือการตลาดที่ดีที่สุดคำตอบนะครับ ก็คือมันฟรีครับทำ SEO ถ้าเรารู้หลักนะฮะ มันฟรี ฟรีแล้วมีความน่าเชื่อถือเดี๋ยวน่าเชื่อถือยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มีการจัดวางตำแหน่งของเนื้อหาได้ดีมีประสิทธิภาพสูงกว่า Facebook Fanpage หลายเท่า นะฮะ และ คนเข้าชมเว็บเนี่ยเขามีความต้องการครับ นึกออกไหมครับ มีความต้องการ มันก็เลยมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจโดยตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนลองนึกภาพดูนะครับ เวลาที่เราต้องการอะไร ล้างแอร์อย่างเงี้ยเราจะไปค้นหาที่ไหนครับ เราก็ต้องเข้า Google ค้นหาถูกไหมครับไม่มีใครเข้า Facebook แล้วก็เข้าไปค้นหาหรอกเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่า Facebook ไม่ดีนะครับแต่ว่าเวลา ที่ต้องการจริงๆเร่งด่วนเนี่ย ยังไงซะทางเว็บไซต์ทาง Google ก็ยังมีประสิทธิภาพชัดเจนกว่า นะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ครับ อย่างที่ผมบอก เนี่ยฮะสมมุติเรามีเว็บไซต์ในธุรกิจของเราใดๆก็ตามเห็นไหมครับ คือ pattern ในการวางโครงสร้างเนี่ย มันมีความสวยงามเนี่ยฮะ มีความสวยงามเกี่ยวข้องกับธุรกิจเพราะนั้นเวลาที่ ลูกค้าเขาเข้ามาหรือว่าผู้บริโภคเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นเนื้อหาต่างๆได้ครบถ้วนเป็นไปตามที่เราจัดวางเอาไว้เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ หรืออย่างเนี้ยครับ เกี่ยวกับที่ปรึกษาธุรกิจเห็นไหมครับ ภาพรวมมาเห็นข้อความเห็นรูปภาพทีมงานเห็นว่าธุรกิจมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ลงทะเบียนเห็น คือทุกอย่างมันถูกจัดวาง เนื้อหาไว้แบบว่า ให้เข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่า อย่าง Facebook เนี่ยมันเป็นระบบไทม์ไลน์เห็นไหมครับดูอย่างอันนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ พอเข้ามาปุ๊บไงเจอภาพ สินค้า เจอคำอธิบายเจอสรรพคุณ เนี่ยครับเจอสรรพคุณอธิบายสรรพคุณเจอคนใช้แล้วได้ผลจริงแล้วก็ มาเจอสินค้าเห็นไหมครับว่า กว่าที่จะมา เส้นทางของผู้บริโภคเนี่ยเขา เราถูกวางไว้แล้วเราวางไว้อย่างดีแล้วว่าคุณเข้ามาอ่านตรงนี้อ่านตรงนี้อ่านตรงนี้นะก่อนที่จะมาซื้ออย่างเงี้ยครับเนี่ย เพราะฉะนั้น นี่คือข้อดีนะครับข้อดีของมัน เนี่ยครับฟรีแล้วนะน่าเชื่อถือด้วย จัดวางเนื้อหาได้มีประสิทธิภาพกว่าแล้วที่สำคัญนะครับ ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมเว็บ มีความต้องการ เราต้องแยกนะครับต้องแยกระหว่าง สนใจกับต้องการ นะฮะถ้าเราทำการตลาดกับ Facebook เนี่ย สิ่งที่เราเลือกเนี่ยก็คือ มีความสนใจในสิ่งนั้นสิ่งนี้อายุเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่สำหรับตลาดฝั่ง Google เนี่ย เรา คัดกรองคนที่มีความต้องการนะฮะเขาต้องการแล้วเขาถึงเข้ามาหาข้อมูลหาเหตุผลที่เขาจะซื้อนะครับทีนี้ก็เป็นเรื่องของว่าความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ของเพื่อนๆเนี่ย จะมากน้อยแค่ไหนจะปิดการขายได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน ในเรื่องต่อไป นะฮะแต่นี้ให้เข้าใจความหมายก่อนว่าทำไมมันสำคัญกับธุรกิจ นะฮะถ้าใครไม่ทำการตลาดกับ Google ใครไม่ทำ SEO นี่ถือว่าพลาดนะครับพลาดมากๆทีนี้มารู้จักก่อนนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ Google ไปแล้วจริงๆคือใน Google เนี่ย ภาษาการตลาดสากลทั่วโลกเขาจะเรียกว่า SEM นะฮะ SEM อธิบาย ฟังให้ดีๆนะครับ SEM ซึ่งมันย่อมาจาก Search Engine Marketing นะครับการทำ Search Engine Marketing เนี่ยหลักๆมันมี2ส่วนเท่านั้นแหละก็คือส่วนของ SEO ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Pay per click ก็คือ PPC คือพูดง่ายๆ ส่วนที่ไม่ต้อง SEO คือส่วนที่ไม่ต้องลงโฆษณาเนี่ยครับเนี่ยส่วนนี้ SEO ส่วนที่ต้องลงโฆษณาเนี่ยก็คือ Pay per click เนี่ยครับอย่างนี้ เนี่ย สมมุติลูกค้าพิมพ์คำว่าทัวร์ญี่ปุ่นเป็นไงครับ นี่ ได้รับการสนับสนุนเนี่ยครับไอ้ส่วนนี้ก็คือลงโฆษณาส่วนตำแหน่งพวกนี้เนี่ยครับที่ไม่มีคำว่าลงโฆษณาอันเนี้ย เรียกว่าตำแหน่ง Organic Search นะครับก็คือเราจะทำ SEO ให้มันอยู่กันแถวนี้นะครับตำแหน่งช่วงนี้นะครับซึ่ง ไม่เสียเงินนะครับหรือถ้าจะเสียก็เสียไม่มากนะฮะคุ้มกว่าที่เราจะลงค่าโฆษณาในบางธุรกิจนะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนในบางธุรกิจนะครับ แล้ว ทำไมถึงบอกว่าเอ้ยแล้วมันดีจริงเหรอแล้วทำไมเมื่อกี้ผมถึงบอกว่ามันคุ้มกว่าในบางธุรกิจคือจากประสบการณ์ที่ผมทำการตลาด Search Engine มากว่า10ปีนะครับ คือบางธุรกิจเนี่ย SEO เนี่ยมันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงเนื่องจาก การตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ในธุรกิจนั้นๆนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยมีงบที่จะทำ SEO เพราะฉะนั้น บางทีเวลาเราเริ่มธุรกิจเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าเอ้ยเราจะต้องเริ่มจากลงโฆษณาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อย SEO ตามนะครับอันนี้ก็ถ้าสงสัยยังไงก็ค่อยถามกันหลังไมค์ นะครับ อันนี้ นี้เรามาดูยังอยู่ในส่วนของ SEM นะ มาดูข้อแตกต่างระหว่าง SEO และ Pay per Click นะ SEO เนี่ยโอเค ไม่เสียเงินเมื่อมีการคลิก นะฮะ แต่ว่ามันก็ต้องแลกกับการใช้ความรู้ที่เราจะเรียนกันอยู่ในวันนี้นะครับ แล้วก็การปรับแต่งอยู่เสมอก็คือความรู้ที่จะเรียนกันในคอร์สเนี้ยก็ต้องเอาไปปรับแต่งกันอยู่อย่างต่อเนื่อง นะฮะ แล้วก็ใช้เวลาในการติดอันดับ บาง keyword อาจจะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน บางคำที่ผมเคยทำเนี่ยอาจจะ 6 เดือน หรือบางคำอาจจะ เกือบปีหรือเป็นปีก็มี นะครับ บางคำก็อาจจะทำไม่ได้ ทำไม่ได้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหลักสูตรอบรมอันเนี้ยมันทำไม่ได้นะครับ แต่ คู่แข่งที่อยู่ในหน้าแรกเจ้าที่ที่เขาติดอยู่ก่อนแล้วอ่ะเขาทำต่อเนื่องแล้วไม่ยอมให้เราไปแซง ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าแซงไม่ได้นะครับ มันก็มีวิธีการ ของมัน และเดี๋ยวหลังจากเรียนจบคอร์สเนี่ย จะเข้าใจว่าโอเค วิธีการแซง เหล่านั้นอันดับเหล่านั้นจะทำอย่างไร แล้วก็ SEO หวังผลได้ในระยะยาวๆเลยนะครับ ติดแล้วติดเลย แต่ก็ยังก็ต้องทำต่อเนื่องนะฮะ ทีนี้มาดูฝั่ง Pay per click Pay per click เนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วก็คือเสียเงินเมื่อมีการคลิก ไม่ต้องใช้ความรู้ในการปรับแต่งอะไรมากนะครับ แล้วก็ เอา เงินประมูลเอานะครับ แต่ที่สำคัญของ Pay per click เนี่ยบางทีลูกค้าจำชื่อเว็บไม่ได้ นะฮะจำชื่อเว็บไม่ได้ เข้ามาหาข้อมูลปุ๊บ โอเค ยังไม่ตัดสินใจซื้อ แต่พอจะตัดสินใจซื้อมาคลิกหาอีกทีนึงอ้าวเว็บหายไปแล้ว อาจจะเกิดจากการที่ โฆษณาเงินหมดไม่ได้ลงในช่วงเวลานั้น หรือเหตุผลอะไรก็ตามไม่เจอเว็บเดิม ก็ไปซื้อกับเว็บอื่นก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือข้อเสียใหญ่ๆของ Pay per click นะฮะโอเค นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง SEO กับ Pay per click ทีนี้มาดูสถิตินะฮะ สถิติที่น่าสนใจอันนี้ คือเขาบอก 80% เลยนะ จะคลิกเข้าไปดูผลการค้นหาหน้าแรก นั่นแปลว่าถ้าเราไม่ติดหน้าแรกเนี่ย โอ้โห น้อยมากที่คนจะตามไปดู มี 42% นะครับ จะคลิกอันดับ 1 ในผลการค้นหาแบบปกติ อันนี้เน้นย้ำนะครับ 42% เนี่ย จะคลิกอันดับ 1 ในผลการค้นหาแบบปกติก็คือ SEO เพราะอะไรครับ เพราะว่า พอมันเห็นคำว่าโฆษณาเนี่ย บางทีคนรู้สึกกลัวครับ กลัวว่าจะไม่ได้ผลการค้นหาที่เป็นไปตามที่เราต้องการ กลัวว่าสินค้าเหล่านั้นมันจะแพง เพราะฉะนั้น เขาถึงทำ SEO กันเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือตรงนี้นะฮะ 23% จะคลิกผลการค้นหาแบบ pay per click ผู้ใช้โดยทั่วไปนะครับ มักจะคลิกที่อันดับ 1 ถึง 3 อันดับแรก อันนี้ก็จริงนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเขาคลิกอันดับ 1 2 3 แล้วเขายังไม่เจอ สิ่งที่เขาต้องการอ่ะ ส่วนใหญ่นะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผม ผมจะเปลี่ยน keyword ค้นหา จริงๆ ส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นถ้าทำ SEO ไม่ติด 1 ใน 3 หรือเต็มที่เลยนะ 1 ใน 5 เนี่ย เท่ากับว่าเหมือนไม่ติดหน้าแรกเลย นะครับ เหมือนไม่ติดหน้าแรกเลย ถ้าติดหน้าแรกอันดับ 9 อันดับ 8 อะไรอย่างเงี้ย เหมือนไม่ติดหน้าแรก เพราะว่าโอกาสที่จะถูกตามลงไปคลิกเนี่ย น้อยมาก นะฮะ แล้วก็มี 20% จะคลิกเข้าไปดูผลการค้นหาที่หน้า 2 จากที่ผมเคยทำ SEM มาให้ลูกค้านะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น SEO หรือว่า Pay per Click เนี่ย เท่าที่เห็น มีอยู่แค่ธุรกิจเดียวนะครับ มีอยู่แค่ธุรกิจเดียวที่ติดหน้า 2 แล้ว ก็ยังมีคนคลิก ก็ยังขายสินค้าและบริการได้นะครับ นั่นก็คือ สินค้าประเภท ท่องเที่ยวครับ สินค้าประเภทท่องเที่ยว นอกนั้นผมยังไม่เคยเห็นเลย อันนี้แชร์จากประสบการณ์นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้าประเภทท่องเที่ยวเนี่ย บางครั้ง ในหน้าแรกอะที่พักมันเต็ม หรือที่พักอาจจะไม่สวยแต่ติดหน้าแรก ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้หลายอย่างนะฮะ เขาก็เลย ต้องการค้นนะที่หน้า 2 ต่อ นะครับ นอกนั้นเนี่ยถ้าเป็นพวก ครีมกันแดดเครื่องสำอางที่ยิ่งระบุยี่ห้อแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่ง เป็นไปไม่ได้ยิ่งหมดสิทธิ์เลยครับ เพราะว่าเขาอาจจะซื้อตั้งแต่เว็บ 1 เว็บ 2 เว็บ 3 ไม่มีทางหลุดมาถึงหน้า 2 ได้แน่นอน นะฮะอันนี้ก็เป็นสถิติแล้วก็เป็นประสบการณ์ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ครับ ทีนี้แล้วไอ้ Google เนี่ยไอ้ Search Engine อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ เปรียบเทียบให้เรานึกภาพห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดขนาดใหญ่เลย หอสมุดขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่รวบรวม ตำรารวบรวมทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นตัวอักษรและรูปภาพวิดีโอต่างๆ ของยุคดิจิตอลเนี่ยเข้ามาเก็บนะฮะเก็บในหอสมุดขนาดใหญ่เซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็ เนี่ยครับก็จะมีโปรแกรมที่เขาเรียกว่า Spider มั่ง bot crawler มั่งนะครับ เก็บเข้ามาผ่านตัวประมวลผล ครับ ผ่านเหมือนกับห้องสมุดเลยครับ เวลามีหนังสือมามีข้อมูลมาปุ๊บเขาก็จะประเมินผลว่าเฮ้ย เนื้อหานี้เกี่ยวข้องกับอะไรหมวดหมู่นี้ใช่ไหมกีฬาใช่ไหมกีฬาไปทางนั้นเลยและกีฬาเนี่ยกีฬาอะไรกีฬาวอลเลย์บอลกีฬาฟุตบอลกีฬาบาสเกตบอลบาสเกตบอลใช่ไหมบาสเกตบอลเข้าลิ้นชักนี้ พอถึงเวลา ที่ คนต้องการ search เข้ามาเขาก็จะประมวลผลโอเคคุณต้องการกีฬานะบาสเกตบอลส่งไปประมวลผลด้วยการทำดัชนี โดยที่เอาจริงๆ ไม่มีใครล่วงรู้นะครับว่าอัลกอริทึมของ Google เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับเราก็ได้แต่คาดเดาแล้วก็ลงมือทำเห็นผลจดจำว่าอ๋อโอเคอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในโลกนี้นะครับผมสรุปเลยว่า หลักสูตร SEO นะครับมันเกิดจากประสบการณ์การทำงาน นะฮะมันคือการคาดเดา ที่ผ่านประสบการณ์แล้วมีผลลัพธ์แล้วก็เอามาบอกต่อกัน ไม่มีใครในโลกนี้นะครับที่การันตีได้ว่า SEO คืออย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะครับแม้แต่คนเดียวถ้ามีนี่ก็แปลว่า น่าจะรวยมหาศาลและถ้าล่วงรู้อัลกอริทึมแม้แต่เพราะว่าพนักงานใน Google ยังไม่รู้เลยครับ นะครับ โอเค Google ทำงานยังไง เนี่ยครับก็ดูภาพนี้อีกทีก็จะพอเข้าใจได้นะครับว่าเก็บข้อมูลมารวบรวมแล้วก็ทำดัชนี Index แล้วก็ส่งไปให้ผู้ที่ค้นหานะฮะ ทีนี้ ปัจจัยหลักๆในการจัดอันดับของ Google นะครับ Google Ranking Factor 3 ปัจจัยหลักๆเลยนะครับสำหรับข้อนี้ 1นะฮะคือความเกี่ยวข้องของเนื้อหาความเกี่ยวข้องของเนื้อหาคืออะไรครับ สมมุติว่า เราขายเสื้อผ้าแฟชั่น ความเกี่ยวข้องของเนื้อหาของเรา ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าแฟชั่นเกี่ยวข้องกับแฟชั่นนะฮะเราจะมีวิธีการยังไงก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ นะฮะไอ้ตรงเนี้ย ความเกี่ยวข้องของเนื้อหาเนี่ย คือเราต้องทำให้ Search Engine นะครับ Google เนี่ยเขารับรู้ให้ได้ว่าเฮ้ยเว็บนี้นะ เพจนี้นะเกี่ยวข้องกับอะไร นะฮะ ข้อ1เนี่ยความเกี่ยวข้องของเนื้อหาเน้นย้ำนะครับสำคัญทั้ง3ตัว ความเกี่ยวข้องของเนื้อหาเราต้องทำให้ Google เข้าใจให้ได้ว่าหน้าของเราพูดถึงเรื่องอะไร ตรงนี้เดี๋ยวจะมีบอกนะฮะ2เนื้อหาที่มีคุณภาพแก่ผู้เยี่ยมชม ทีนี้ ข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันไม่เหมือนกันเหรอมันไม่เหมือนนะครับ การเขียนเนื้อหา เพื่อให้ Google รับรู้ว่าเนื้อหาเราอ่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร อันนั้นน่ะก็คือข้อแรกก็สำคัญเหมือนกัน ส่วนข้อ 2 สำคัญไม่แพ้กันก็คือเนื้อหาคุณภาพแก่ผู้เยี่ยมชม เนื้อหาคุณภาพแก่ผู้เยี่ยมชมคืออะไรนะครับ ก็คือเนื้อหาที่เขาอ่านรู้เรื่อง นะฮะจัดพารากราฟ สบายตา คนเข้ามามีประสบการณ์การเยี่ยมชมเว็บ อยากจะเข้ามาอีก อยากจะอ่าน อยากจะคลิกไปหน้านั้นหน้านี้ แบบนี้ นะฮะถ้าเข้ามาแล้วเจอเว็บที่แบบตัวอักษรพรึบไปหมดอ่านยากตัวเล็กๆสีก็ไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตรงนั้นอ่ะ ต่อให้เป็นเนื้อหาที่ดีแต่ว่าประสบการณ์การใช้งานนะฮะประสบการณ์ของคนที่เข้ามาเจอมันไม่โอเค เขาก็ อาจจะออกจากเว็บไปได้เลย นะฮะซึ่งตรงนี้มันมีผลกับคะแนนคุณภาพของ Google แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะครับลิงก์ที่อ้างถึงกล่าวถึงคุณ ก็คือ backlink ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน นะครับ มันเปรียบเทียบเหมือนกับว่ามีคนเลือกตั้งมีคนโหวตให้ว่าเว็บนี้ดีนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของการ อ้างถึงกล่าวถึงเว็บของเรา นะฮะนี่คือ 3 ปัจจัยหลักนะครับ Google Ranking Factor ที่เราต้องเข้าใจ 3 ปัจจัยหลักซึ่งมันจะแบ่งเป็นรายละเอียดปลีกย่อย และเดี๋ยวค่อยๆไปเรียนใน part ต่อๆไป ทีนี้มาดู สิ่งที่ Google ต้องการเบื้องต้นนะครับ <coughs> สิ่งที่ต้องการเบื้องต้นเลยคือคำว่าเว็บคุณภาพ เว็บคุณภาพในที่นี้หมายความว่าคุณภาพ ทั้ง สิ่งที่ Google เห็นและก็คุณภาพทั้ง สิ่งที่ผู้เยี่ยมชมเว็บเห็นนะ เพราะนั้น ผู้เข้าชมที่ไม่ซ้ำกัน พอผู้เข้าชมที่ไม่ซ้ำกันเนี่ยมันก็ยิ่งแสดงถึงความคุณภาพเข้าไปใหญ่ เห็นไหมฮะมีผู้เข้าชมอย่างต่อเนื่องความถี่ในการเข้าชมเนี่ยเห็นไหมครับ มีคนเข้าชมอย่างต่อเนื่องเข้าชมแล้วไปหน้านั้นหน้านี้แบบนี้นะครับก็คือธรรมชาติในการชมเว็บเพราะว่าธรรมชาติในการชมเว็บเนี่ยพอเข้าหน้าแรกแล้ว เขาก็ต้องไปคลิกอ่านต่อว่า มีบริการอะไรบ้างนะครับทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือข้อที่ Google เขามองนะครับ ใน Title มี keyword นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นศัพท์ของ นักพัฒนาเว็บแต่ว่าเดี๋ยวก็มีอธิบายนะครับในที่นี้เนี่ย ต่อให้ผู้ที่เข้าอบรมเพื่อนๆ ที่ไม่ใช่เป็น โปรแกรมเมอร์ไม่ได้เป็นคนเขียนเว็บเนี่ยก็สามารถนำเรื่องพวกนี้ไปบอกกับคนเขียนเว็บได้นะหรือถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงก็ถ้าเป็น WordPress ก็ส่งหลังบ้านมาให้ทางทีมงานของเราของผมเนี่ยช่วยได้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของ description ให้มี keyword นะครับ มี keyword มีคำค้นหาที่เราคัดกรองแล้วเลือกมาแล้วเนี่ยอยู่ในหัวข้อ heading 1 heading 2 ซึ่งเดี๋ยวจะเรียนกันในบทต่อไปนะฮะ บทถัดๆไป มี keyword อยู่ในชื่อไฟล์ภาพ มี keyword ในคำอธิบายภาพนะครับ มีลิงก์ภายในลิงก์ภายนอกที่ดี เว็บไซต์เกี่ยวข้องกับ keyword ใน URL นะฮะ URL ก็คือ World Wide Web อะไรต่างๆเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ keyword แล้วก็ในหน้านั้นๆ มี keyword อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งตรงนี้ เราจะมาเรียนกัน ในบทต่อไป โอเค พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ทบทวนนะฮะว่าเราเข้าใจการทำงานของ Google เข้าใจ SEO มากขึ้นหรือยัง ครับ ถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหน ก็อาจจะดูใหม่อีกรอบนึง หรือสอบถามกันทางช่องทางการติดต่อได้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มบทต่อไป คือ SEO เนี่ยผมบอกก่อนว่า เรียนเอาจริงๆอ่ะ2 ชั่วโมงจบ 3 ชั่วโมงจบ 4 ชั่วโมงจบได้หมด ไม่ว่าจะเป็น basic หรือ advanced นะครับ แต่ว่า ขั้นตอนในการทำเนี่ย มันค่อนข้าง ที่จะจุกจิก เพราะฉะนั้น อย่าข้ามขั้นตอนอะไรไปนะครับ ก็อยากให้ ฟังและให้เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ ให้เหมือนกับว่าเราเรียนกันจริงๆถามตอบเราถามเรายินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลา โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในบทต่อไปนะครับ